เล่นเองเจ็บน้อย แตงโมโพสต์ภาพพลีชีพ ย้อนสมัยเล่นละครกับเชียร์ฑิฆัมพร เรียกว่า ไอ จี ใครคนนั้นรอดครับ คงใช้ไม่ได้กับสาวคนนี้ครับ อย่างแตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ พอล่าสุดนั้นเธอยอมพลีชีพครับแบบเล่นเองเจ็บน้อยกว่า โดยการโพสต์ภาพย้อนอดีตไปเมื่อครั้งแสดงละครเรื่องอุ่นไอรัก กับนักแสดงสาวอย่างเชียร์ฑิฆัมพรฤทธาอภินันท์ โดยเธอนั้นครับระบุแคปชั่นว่า ระเบิดพลีชีพ บึ้ม แฮชแท็ก โถกู แฮชแท็ก มาไกลจนหาทางกลับไม่เจอ ซึ่งด้านสาวเชียร์เองนั้นครับก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ครับว่า โถแม่กาเหว่าที่บางพลี รวมทั้งยังมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในพัฒนาการความสวยของพวกเธอกันอย่างมากมาย เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นครับเข้าวงการบันเทิงมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน มีผลงานให้แฟนๆได้เห็นหน้ากันอยู่เรื่อยๆ โดยพัฒนาการความสวยก็ทวีขึ้นทุกปีอีกด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ